สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่งานวันเด็กแห่งชาติ สนามช้างเผือกนะคะ และซุ้มด้านหลังนี้ก็คือจะเป็นซุ้มของคณะเราเองนะคะ คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตรนะคะ เรามาดูบรรยากาศวันนี้กันเลยค่ะ
매일 잠들기 전에 그리고 또 아침에 쥐고 있는 내 손엔 너 없는 화면인데 느린 한마디보다 조용함이 더 좋아. 기다리고 있지만 매일 이런 건 아냐. 난 재미없어. 게임 같은 건 다 필요 없어. 아무리 좋아도 널 no. 말로만은 지겨운 걸. 먼저 와서 보여줘. 먼저 와서 보여줘.
ก็รู้สึกยินดีนะครับ แล้วก็มีความสุขนะครับเราในฐานะที่เป็น ผู้ใหญ่นะครับ ก็เห็นเด็กเยาวชนมีความสุขนะครับ แล้วก็เป็นบทบาทหนึ่งของมหาลัยนะครับ ที่เราจะสร้างให้ เด็กๆเยาวชนนะครับ มุ่งมั่นที่จะ ศึกษานะครับ แล้วก็ตั้งใจในเรื่องของการเป้าหมายของอนาคต แล้วก็มหาลัยราชภัฏยะลาของเราก็เป็นมหาลัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่น นะครับ เราก็ มุ่งเน้นที่จะพัฒนาบุคคลทุกช่วงวัยเลยตั้งแต่เด็กจนถึง คนแต่คนชราจนทุกช่วงวัยซึ่งเป็นโอกาสที่มหาลัยของเราจะต้องได้เปิดนะครับให้ บริการนะครับ แล้วก็เพื่อพัฒนาสร้างความรู้สร้างพลังปัญญาอันนี้ก็เป็น
โอ้โห เป็นไก่ย่างที่มันมากเลยนะคะเดี๋ยวขอเชิญมอบของรางวัลแป๊บนึง
ก็ อะไรก็มีความสุขนะครับที่ สร้างความสุขให้กับน้องๆเด็กๆเยาวชน ก็ต้องขอบคุณลูกๆทุกคนนะครับ ลูกๆของคณะวิทยาศาสตร์นะครับ อาจารย์บุคลากรที่มาร่วมกันจัดกิจกรรมในวันนี้
เนี่ยค่ะที่เด็กๆมากันเยอะในซุ้มของเราอ่ะอาจารย์รู้สึกยังไงคะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่ว่าคณะวิทย์ของเราได้มาร่วมจัดและก็ให้ความสุขกับเด็กๆนะคะ โดยเฉพาะที่ขอขอบคุณมากๆก็คือทีมคณะนักศึกษาสโมสรนักศึกษาคณะวิทย์ที่ จัดกิจกรรมต่างๆ ให้น้องได้สนุกสนานอะไรต่างๆ เพราะว่าเด็กในวันนี้ถ้าเกิดเขามีความสุขทำให้สุขภาพจิตใจเขาดี สุขภาพกายดี เขาก็จะเป็นคนหน่วยหนึ่งของสังคม ที่จะให้คุณค่าของสังคม และก็พัฒนาประเทศชาติได้ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
I don't want love if love isn't from you.
I don't want her if she isn't you. You're always on my mind, that's how much I care. I can't think of a time that you weren't there. I know that I'd be lying if I didn't want you here. 'Cause baby, I'm in love, and why can't you just let me in?
ความรู้สึกที่กิจกรรมของ วันเด็กวันนี้ใช่ไหมคะก็ เราจะเห็นภาพบรรยากาศเนาะว่าวันนี้ เป็นวันเด็กที่เด็กๆก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะมากนะคะโดยเฉพาะเมื่อกี้ครู ไปร่วมพิธีเปิดนะคะก็ตื่นเต้นไปกับรางวัลที่เด็กๆแบบลุ้นกันนะคะว่าจะได้ของตัวเองไหมพร้อมกับพิธีเปิดนะคะก็จะเห็นภาพบรรยากาศของการเข้าร่วมจาก เด็กๆนะคะในวันนี้พร้อมกับ เขาเรียกว่าคำขวัญวันเด็กที่ ท่านนายกมอบให้ในปีนี้ด้วยนะคะ รวมทั้งวันนี้มาเยี่ยมบูธของคณะวิทย์เรานะคะก็มีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นของเล่นนะที่เป็นทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็ ทักษะทางวิทยาศาสตร์ที่ พวกเราได้มาร่วมจัดบูธกันในวันนี้ก็มีคนเข้ามามากมายให้ความสนใจเยอะทุกบูธเลยนะคะก็เชิญชวน เด็กๆนะคะเข้าร่วมกิจกรรมกับคณะวิทย์เราด้วยค่ะ
ก็ครับก็ความรู้สึกวันนี้ก็แบบ มาเป็นปีที่ว่ามาครั้งแรกครับ แล้วก็แบบรู้สึกว่าคนแบบเยอะมากครับ เพราะว่า แบบเหมือนแบบเป็นศูนย์กลางของที่นี่ใช่ไหมก็คนเยอะมากแล้วก็แบบตื่นเต้นมากครับแล้วก็เขิน มากครับผม แล้วก็ มีความสุขมากครับที่ได้มาคุมงานในวันนี้ครับผม ก็สนุกครับผม ครับผมครับ
สวัสดีค่ะชื่อรินค่ะ
สวัสดีครับชื่อขนมปังครับ
ก็สำหรับความรู้สึกวันเด็กแห่งชาติปีนี้ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยที่ตัวเองได้มอบความสุขให้กับน้องๆ ก็เหมือนเห็นตัวเองในวัย10กว่าปีที่แล้วใช่ที่ตัวเองก็เหมือนเด็กๆสมัยนี้เหมือนเด็กๆตอนนี้เลยนะคะ
วัยเด็กใช่
แต่วันนี้เรามาเป็นผู้ให้รู้สึกยังไงบ้างคะคุณขนมปัง
จากที่เมื่อก่อนเราเคยเป็นผู้รับนะครับ แต่วันนี้เรามาเป็นผู้ให้ก็ใจหนึ่งก็รู้สึกดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าไม่คิดเลยว่า วันหนึ่งเราจะมายืนอยู่จุดนี้ได้นะครับ
ใจฟูมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ
ใช่
ก็อยากให้เด็กอ่ะมีความสุขในวันเด็กแห่งชาติในปีนี้นะคะ ก็อยากให้เด็กๆอ่ะเสริมทักษะให้ได้มากที่สุดในวันเด็กแห่งชาติเพราะว่ามีหลาย ๆ บูธมากๆเลยที่ให้เด็กอ่ะได้เดินเข้าไปเรียนรู้นะคะ ก็อยากให้เด็กๆอ่ะเก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็วันสุขสันต์วันเด็กแห่งชาติในปีนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
รู้สึกมีความสุขค่ะ มีความสุข
Memories follow me left and right. I can feel you over here, I can feel you over here. You take up every corner of my mind. What you gonna do now? Ever since the day you went away, no, I don't know how to erase your body from out my brain. What you gonna do now? Maybe I should just focus on me instead. All I think about are the nights we were Tangled up in your bed. Oh no, oh no, oh no. You're going round in circles, got you stuck up in my head. Yeah. Memories follow me left and right. I can feel over here, I can feel over here. You take up every corner of my mind. Your love stays with me day and night. I can feel over here, I can feel over here. You take up.